อุทัยทิพย์ channel ยินดีนำเสนอ ผลงานของวิหกเริงลม ล่า ไอ้สมิงหน้าบาก ฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามา ท่านจะได้ไม่พลาดการขี้โม้จากอุทัยทิพย์นะครับ ดงใหญ่และหนาทึบที่กินอาณาบริเวณกว้างใหญ่ไพศาลสุดลูกหูลูกตา สลับซับซ้อนไปด้วยทิวเขาและหุบห้วยน้อยใหญ่ ที่แทรกตัวอยู่ท่ามกลางพื้นดง พรานขอน ชายวัยย่างสี่สิบนั่งทอดสายตาจากกระท่อมที่ปลูกอยู่บนเนินสูง ท่ามกลางไร่ข้าวโพด เขาทอดสายตาจ้องมองไปยังดงใหญ่เบื้องหน้า ราวกับกำลังมองหาอะไรบางอย่างในดงนั้น นานมาแล้วที่ผืนดงอาถรรพ์มันกัดกินหัวใจของพรานหนุ่มผู้นี้ เขานึกย้อนกลับไปเมื่อสามปีที่แล้ว เหตุการณ์ที่ทำให้หัวใจของเขาแตกสลายนั้น ยังคงฝังติดตราตรึงในใจอยู่ วันนั้นเขากับเมียรักชื่อคำสร้อย ได้เข้าดงใหญ่เพื่อออกหาเก็บสมุนไพรป่ามาขายตามใบสั่งของพ่อค้า ที่เข้ามารับซื้อ พรานขอนกับนางคำสร้อย เดินทางเข้าดงใหญ่ที่เคยเข้าไปประจำ แต่ครั้งนี้เหตุการณ์อันเลวร้ายได้เกิดขึ้นกับพวกเขาทั้งสอง ในช่วงบ่ายวันนั้นหลังจากที่เก็บสมุนไพรได้ครบตามจำนวนแล้ว จึงชวนกันกลับ ระหว่างเดินผ่านลำห้วยตื้นสายหนึ่ง นางคำสร้อยจึงบอกพรานขอนว่าจะแวะลงไปเก็บผักกรูดกลับไปลวกกินกับน้ำพริกสักหน่อย พรานขอนจึงเห็นดีด้วย เขาเองก็จะลงไปดูสักหน่อยเหมือนกันว่า มีช่วงไหนน้ำแห้งขอดหรือเปล่า จะได้วิทน้ำเผื่อได้ปลากรั้งกลับไปกินสักหน่อย เมื่อถึงลำห้วยทั้งสองก็แยกกันไปคนละทาง นางคำสร้อยก็หาเก็บผักกูดและผักป่าไป ส่วนพรานขอนก็หาวิทน้ำหาปลาไป ทว่าระหว่างนั้นที่พรานขอนกำลังเพลินกับการจับปลากั้งนั้น พรานขอนต้องสะดุ้งสุดตัวเมื่อได้ยินเสียงหวีดร้องของนางคำสร้อยดังขึ้น พรานขอนทิ้งพวงปลาที่อยู่ในมือวิ่งแจ้นไปตามเสียงร้องด้วยความเป็นห่วงเมียรัก เขาวิ่งมาตามเสียงจนพบกับนางคำสร้อย แต่ภาพที่เห็นนั้นทำเอาพรานขอนหัวใจสลาย เมื่อภาพที่อยู่ตรงหน้าคือ ร่างของเสือลายพาดกลอนตัวใหญ่ที่กำลังคล่อมร่างของนางคำสร้อย ซึ่งบัดนี้อยู่ในอาการสงบนิ่ง บ่งบอกได้ว่านางคำสร้อยได้เสียชีวิตไปแล้ว พรานขอนปลดพร้าที่เหน็บอยู่ข้างเอวออกมาวิ่งตรงเข้าหาเสือร้ายหวังจะฟันเสียให้ดับดิ้น จุดหมายคือก้านคอของไอ้เสือร้ายทว่าเมื่อพรานขอนวิ่งเข้าไปใกล้มันก็หันขวับกลับมาประจันหน้าพระที่อยู่ในมือนั้นจึงฟันลงไปที่หน้าของมันแทน เสือร้ายร้องขึ้นสุดเสียงด้วยความเจ็บปวดมันยกอุ้งเท้าขึ้นตะปบพรานขอนเข้าที่กลางอกเช่นกัน โอ้ พรานขอนเองก็ร้องขึ้นอย่างสุดเสียงด้วยความเจ็บปวดหลังจากที่เสือร้ายทิ้งแผลขนาดใหญ่ไว้บนอกของพรานขอนแล้วมันก็กระโจนข้ามหัวไปยืนจังก้าเพ่งมองพรานขอนด้วยสายตาอาฆาต เช่นเดียวกับพรานขอน ก่อนที่มันจะเผ่นหนีไป พรานขอนกัดฟันข่มความเจ็บปวดคลานไปที่ร่างเมียรักเมื่อเห็นสภาพร่างของเมียรักที่แทบจะเละไปทั้งตัวจากคมเขี้ยวและกรงเล็บ เขาก็คำรามร้องออกมาอย่างเดือดดาล ชั่วโมงเต็มที่พรานขอนทั้งร้องไห้เสียใจและร้องออกมาด้วยความโกรธเกรี้ยวทั้งสบถกลดาสาปแช่งและเอ่ยอาฆาตเสือตัวนั้นจนกระทั่ง สติกลับมาจึงอุ้มร่างเมียรักกลับเข้าหมู่บ้าน นั่นแหละตั้งแต่นั้นมาพรานขอนประกาศกร้าวเป็นศัตรูกับเสือทุกตัว วันนี้เองที่เขานั่งอยู่บนกระท่อมกลางไร่บนเนินสูงทอดสายตาจับจ้องไปที่ดงใหญ่บุหรี่ในมือนั้นที่จุดโดยไม่ได้ตั้งใจว่าจะสูบ นานๆครั้งจะถูกยกขึ้นดูดควันเข้าปอดเฮือกใหญ่แล้วพ่นควันออกมา เมื่อบุหรี่จวนจะหมดมวนเขาก็ดีดทิ้งลงพื้นจากนั้นก็แบกปืนลูกซองเดียวเดินกลับเข้าหมู่บ้านในช่วงสายของวันนั้นหลังจากที่นอนเฝ้าไร่มาตลอดทั้งคืนณหมู่บ้านหนองไผ่น้อยในช่วงสายเสียงเอะอะโวยวายสลับกับเสียงร่ำไห้ดังขึ้นที่บริเวณหน้าบ้านไม้ยกสูงหลังหนึ่งซึ่งเป็นบ้านของยายเอียดและบัดนี้แกกำลังนั่งกอดศพลูกชายที่คลุมผ้าขาวกันอุจจาตา ในขณะนั้นพรานขอนที่กลับจากไร่เข้ามาถึงหมู่บ้านเห็นเหตุการณ์จึงเดินเข้าไปสอบถามว่าเกิดอะไรขึ้น มีอะไรกันเหรอผู้ใหญ่ พรานขอนเอ่ยถามผู้ใหญ่คง ผู้ใหญ่คงหันหน้ามาถอนใจพลางเอ่ยว่า ก็ไอ้เข่งลูกยายเอียดถูกเสือกัดตายนะสิวะ เมื่อคืนมันกับเพื่อนพากันออกไปเดินส่องสัตว์กันที่ห้วยเสือเฒ่า แล้วไอ้เข่งก็โดนเสือกระโจนออกมาจากแนวป่าริมห้วยขบคอเอาจนถึงตาย ส่วนรายละเอียดอื่นๆ พรานขอนก็ถามไอ้ขามกับไอ้กระทิงเอากันแล้วกัน พรานขอนละสายตาจากผู้ใหญ่คงหันไปมองไอ้ขามกับไอ้กระทิงเด็กหนุ่มวัยยี่สิบเศษที่นั่งหน้าเศร้าอยู่ข้างศพสหายของมันทั้งสอง พรานขอนเดินไปนั่งลงข้างๆศพ แล้วเปิดผ้าขึ้นดู สภาพศพนั้นลำคอถูกกัดเป็นแผลเวอะวะใบหน้าถูกตะปบเป็นแผลฉกรรจ์จนแทบไม่เหลือเค้าเดิม จากนั้นพรานขอนก็หันไปทางไอ้สองเกลอ เอ็งสองคนช่วยบอกข้ามาทีสิว่ามันเกิดอะไรขึ้น ไอ้ขาม หันมาตอบพรานขอน พวกเราสามคนออกไปส่องสัตว์ที่ห้วยเสือเฒ่าหวังว่าจะได้หมูป่าสักตัวที่ลงมาหากินหัวเผือกหรือมันตามริมห้วย เราเดินส่องกันไปจวนสว่างก็ไม่ได้อะไรเลยจึงชวนกันกลับแต่พอเดินผ่านต้นไทรใหญ่ จู่ๆเสือมันก็กระโจนพุ่งออกมาจากซุ้มไม้ข้างๆต้นไทรเข้าขย่ำไอ้เข่งที่เดินนำหน้า ผมกับไอ้กระทิงพากันยืนตกตะลึงไปครู่หนึ่ง กว่าจะดึงสติกลับมาได้ไอ้เข่งก็ถูกมันขย่ำจนแน่นิ่งไปแล้ว ผมสองคนจึงยิงปืนใส่คนละนัดแต่มันไม่ตายครับพรานขอน มันหันหน้ามาหาพวกเราแล้วคำรามใส่แล้วมันก็กระโจนหนีไป แต่ว่าในตอนนั้นผมเห็นหน้าของมันมีรอยแผลขนาดใหญ่ผ่ากลางหน้ามันด้วยครับ พูดมาถึงตรงนี้พรานขอนที่นั่งหลับตาฟังด้วยอาการที่สงบและครุ่นคิดนั้นก็ลืมตาหันขวับไปมองไอ้ขามเอ็งว่าอะไรนะไอ้ขามเอ็งว่าไอ้เสือตัวนั้นน่ะหน้ามันมีรอยแผลหรือ พรานขอนถามขึ้นใช่ครับพรานไอ้ขามตอบ มันกลับมา พรานขอนพึมพำออกมาทำเอาผู้คนในนั้นหันมามองแกเป็นตาเดียว ผู้ใหญ่คงที่ยังจำเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับพรานขอนได้จึงเดินไปเอ่ยถามกับพรานขอนว่า พรานคิดว่ามันหรือไอ้เสือตัวที่พรานฟัดหน้ามันเป็นรอยบากไปเมื่อสามปีก่อน พรานขอนพยักหน้าแต่ในตายังคงปนความสงสัยอยู่ ครับผู้ใหญ่อาจจะใช่มันแน่แต่ผมเองก็ยังไม่อาจฟันธงได้เท่าไรหรอกครับจนกว่าจะได้เจอมัน พูดจบพรานขอนก็ผละออกจากกลุ่มชาวบ้านเดินตรงกลับไปที่บ้านของแกณบ้านของพรานขอน ที่ห้องพระที่พรานขอนทำไว้ต่างหากเพื่อเก็บเครื่องรางของขลังต่างๆ แกจ้องมองไปที่มีดพระเล่มที่ใช้ฟันหน้าไอ้เสือตัวนั้นแต่มันต่างจากเดิม ตรงที่บัดนี้ใบมีดนั้นได้ตอกอักขระอาคมลงบนใบมีด จากนั้นเขาหยิบมันขึ้นมามอง แววตาที่เต็มไปด้วยความแค้นเปล่งประกายผ่านม่านตาสีเหล็กออกมาอย่างเห็นได้ชัด จากนั้นเขาก็หยิบมันใส่เข้าฝักพร้อมกับหยิบเอากระสุนลูกซองลงอาคมสิบกว่านัด ที่เม็ดกระสุนทำจากโลหะอาถรรพ์ใส่ลงในย่าม สิ่งเหล่านี้พรานขอนทำขึ้นมาเพื่อที่จะจัดการไอ้เสือตัวนั้นโดยเฉพาะ เขาหมายจะจัดการทั้งตัวของมันและวิญญาณ จากนั้นพรานขอนก็เดินเข้าไปในครัว ตักเอาข้าวสารใส่ถุงแล้วก็เดินลงจากเรือน ซึ่งในตอนนั้นเองผู้ใหญ่คงก็ตามมายืนรอที่หน้าบ้าน นี่พรานจะไปตามล่ามันเหรอ ใช่ครับผู้ใหญ่ ถ้าเป็นมันจริงแล้วก็ปล่อยไว้ไม่ได้ เพราะตั้งแต่ครั้งนั้นที่มันฆ่าเมียผม และหากมันยังมีชีวิตอยู่ ป่านนี้ผมคิดว่ามันคงกลายเป็นเสือกินคนไปแล้ว เพราะร้อยทั้งร้อยที่เสือตัวไหน ลองถ้ามันได้กินเนื้อคนเข้าไป คราวนี้แหละ มันจะไม่ยอมกินสัตว์อื่นเลย พรานขอนบอก งั้นรอสักประเดี๋ยว ข้าไปเอาปืนก่อน ข้าจะไปด้วย ผู้ใหญ่คงบอก อย่าเลยครับผู้ใหญ่ ผมจะไปคนเดียว ผู้ใหญ่อยู่ดูแลทางนี้เถอะ ศพไอ้เข่งก็ยังไม่ได้จัดการเลย อีกอย่างมันระวังกันยากในเวลาคับขัน พรานขอนว่า ผู้ใหญ่คงได้ฟังเช่นนั้นก็ ข้าเองก็อยากจะตามล่ามันเหมือนกัน พูดตรงๆในฐานะผู้นำหมู่บ้าน มีเสือฆ่าลูกบ้านตัวเองถึงสองครั้งแล้ว ข้าเองก็ทนนิ่งเฉยไม่ไหว ข้อนั้นผมเข้าใจครับผู้ใหญ่ แต่ถ้าผู้ใหญ่ไปกับผม เกิดอะไรขึ้นที่นี่ ใครจะช่วยชาวบ้านได้ทัน เพราะในหมู่บ้านนี้ คนที่มีปืนดีๆใช้ก็มีผมกับผู้ใหญ่เท่านั้น พรานขอนบอก เมื่อคุยกันเช่นนั้นแล้ว พรานขอนเดินผละมุ่งหน้าไปทางห้วยเสือเฒ่า เพื่อไปยังจุดที่ไอ้เข่งโดนเสือกัดตายตามคำบอกเล่าของไอ้ขาม ที่ห้วยสายเล็ก ซึ่งทอดยาวออกผ่านหลังหมู่บ้านเข้าสู่ดงใหญ่ ที่ชาวบ้านที่นี่เรียกว่าห้วยเสือเฒ่านั้น ปีนี้ค่อนข้างจะแล้ง น้ำในห้วยจึงแห้งขอด จนเห็นสันดอนทรายเป็นช่วงๆ บางตอนน้ำก็ขาดออกจากกันแล้ว ตามท้องห้วยเปรอะไปด้วยรอยเท้าของสัตว์เท้ากีบ โดยเฉพาะหมูป่า และนี่เองกระมังที่ทำให้ไอ้สามเกลอมันเสี่ยงเดินส่องไปในตอนกลางคืน มากกว่าเดินไล่เหล่าตอนกลางวัน จึงโดนเสือขบหัวเอา พรานขอนเดินมุ่งหน้าตรงไปที่ต้นไทรใหญ่ที่ยืนเด่นอยู่ช่วงโค้งหนึ่งของลำห้วย ซึ่งลำห้วยช่วงนี้ก็น้ำแห้งขอดไปแล้วเช่นกัน เหลือเพียงสันดอนทรายตื้นๆเท่านั้น และตรงพื้นทรายใต้ต้นไทรใหญ่นั้นก็ยังปรากฏรอยคราบเลือดสีคล้ำและฝูงแมลงวันที่แห่กันมาตอม พรานขอนกวาดสายตามองไปรอบๆบริเวณที่เกิดเหตุ รอยเท้าของไอ้สามเกลอยังคงปรากฏอยู่ให้เห็น แต่นั่นเขาก็ไม่ได้สนใจ เพราะสายตามุ่งเป้าหาร่องรอยของไอ้วายร้ายตัวนั้นอย่างเดียว จากจุดที่รอยเท้าคนย่ำทิ้งไว้เป็นเทือกนั้น ห่างออกไปทางด้านหนึ่งบนพื้นทราย รอยประทับรอยเท้าเสือขนาดเท่าฝ่ามือคนปรากฏเด่นให้เห็น ก่อนที่เขาจะเงยหน้าขึ้นไปมองซุ้มไม้ที่อยู่ใกล้ๆต้นไทร จากนั้นภาพจินตนาการแล่นเข้ามาในหัว ไอ้เสือตัวนั้นมันซุ่มซ่อนดักไอ้สามเกลออยู่ตรงนั้น และเมื่อหนึ่งในสามที่เดินนำหน้ามาคือไอ้เข่งเข้ามาในระยะมันก็กระโจนพุ่งพรวดเข้าขย่ำฝังคมเขี้ยวเข้าที่ก้านคอไอ้เข่ง เมื่อเหยื่อล้มลง มันก็ดิ้นรนขัดขืนเอาตัวรอดตามสัญชาตญาณ ไอ้เสือร้ายก็ตะปบเข้าที่ใบหน้าและขย่ำคมเขี้ยวซ้ำลงไปที่ลำคออีกครั้งจนเหยื่อของมันขาดใจ แต่ยังไม่ทันที่จะได้กินเนื้อของเหยื่อก็ถูกไอ้ขามกับไอ้กระทิงยิงเข้าก่อน จึงทำให้มันต้องผละหนีไป เมื่อจินตนาการถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเสร็จ พรานขอนก็กวาดสายตาไล่ไปตามพงรกเหนือริมห้วย เขาก็เห็นรอยหญ้าที่ล้มเอลู่เป็นทาง ซึ่งหญ้าเหล่านั้นยังดีดตัวขึ้นไม่หมดด้วยซ้ำ พรานขอนเดินตรงรี่ตามรอยขึ้นไป ทว่าเมื่อเดินพ้นลำห้วยขึ้นมาความแปลกประหลาดก็เกิดขึ้น เมื่อภาพป่าเบื้องหน้าจู่ๆก็เปลี่ยนไปมันดูอึมครึมมนมนผิดแผลกไปจากเมื่อสักครู่ พรานขอนรับรู้ได้ทันทีว่านี่คงเป็นอำนาจจากอาถรรพ์ผีตายโหงในตัวเสือตัวนั้นเป็นแน่ ที่บังตาทำให้ป่าเปลี่ยน เพื่อไม่ให้พรานขอนหรือใครๆก็ตามตามรอยมันได้ แค่นี้มึงคิดว่าจะบังตากูได้หรือ พรานขอนขบกรามพึมพำออกมาจากนั้นก็ชักมีดอาคมออกมายกขึ้นจรดริมฝีปากรายคาถาเปิดป่าล้างอาถรรพ์ สายตายังคงกวาดมองดูรอบๆเพื่อหาสิ่งผิดปกติ จากนั้นก็นั่งลงใช้ปลายมีดจิ้มลงไปในดินแล้วพลิกขึ้นมาเท่านั้นเองบรรยากาศป่าก็กลับมาเป็นปกติ การกระทำของพรานขอนทุกอิริยาบถนั้นตกอยู่ในสายตาคู่หนึ่งที่ซุ่มซ่อนอยู่ในราวป่า แววตาคู่นั้นเต็มไปด้วยประกายอาฆาตอย่างเป็นที่สุดแต่เจ้าของสายตาคู่นั้นก็มองเพียงครู่เดียวก่อนจะเดินหายลับเข้าดงใหญ่ไป และดูเหมือนมันจะจงใจให้ผู้ที่กำลังติดตามมันเจอรอยของมัน เพราะทุกย่างก้าวที่มันเดินมันจงใจจิกฝีเท้าให้ลึกลงไปในดิน ให้ผู้ติดตามเห็นรอยมันได้ชัดเจนยิ่งขึ้น พรานขอนก้าวเดินตามรอยเท้าลึกเหล่านั้นด้วยความระมัดระวัง ใจเขาเต็มไปด้วยความอาฆาตแค้นที่ยังคุกรุ่น ภายในใจพรานหนุ่มคิดถึงแต่การแก้แค้นให้เมียรักและปกป้องหมู่บ้านจากเสือร้ายที่ฆ่าชีวิตของไอ้เข่ง พรานขอนหยุดชั่วครู่เพื่อมองรอยเท้าที่ห่างออกไปเป็นระยะ และเพื่อปรับจังหวะหายใจให้คงที่ สายตาของเขาสอดส่องไปรอบๆอย่างเงียบเชียบ หูคอยฟังเสียงเคลื่อนไหวที่ผิดปกติใดๆในป่าทึบ ขณะนั้นเองเสียงพุ่มไม้กระทบกันเบาๆด้านซ้ายของเขา พรานขอนยืนนิ่งทันที เหงื่อเม็ดเล็กๆไหลลงหน้าผาก เขารู้ดีว่าไม่ควรเคลื่อนไหวโดยไม่จำเป็น มือข้างหนึ่งกุมด้ามมีดอาคมแน่น อีกข้างหนึ่งถือปืนลูกซองเดี่ยวที่พร้อมจะลั่นไกได้ทุกเมื่อ เสียงนั้นค่อยๆเบาลง ก่อนจะหายไปในความเงียบงันของป่า พรานขอนจึงเริ่มก้าวเดินต่ออย่างระมัดระวัง ไม่นานนัก พรานขอนก็พบกับร่องรอยอีกจุดหนึ่ง รอยเท้าเสือชัดเจน บ่งบอกถึงทิศทางที่มันมุ่งหน้าไป เขารู้สึกได้ว่ามันไม่ใช่การติดตามเสือธรรมดาเสียแล้ว เสือร้ายตัวนี้มีสติปัญญาและอาจกำลังล่อให้เขาเข้าสู่กับดักในดงใหญ่ที่มันครอบครองในสถานะเจ้าป่า พรานขอนเดินลึกเข้ามาในป่า เขาพบกับธารน้ำเล็กๆที่ไหลผ่านบริเวณที่ร่มรื่นและเย็นสบาย ความเงียบสงบในป่าทำให้เขาต้องยิ่งระวังตัวมากขึ้น พรานขอนเริ่มสังเกตเห็นรอยเล็บของเสือที่ขูดขีดไว้บนต้นไม้ รอยขีดข่วนเหล่านั้นบ่งบอกถึงอาณาเขตที่มันถือครอง เมื่อเห็นเช่นนั้น พรานขอนยิ่งรู้แน่ชัดว่าเขาใกล้จะเผชิญหน้ากับมันในไม่ช้า จู่ๆสายลมเย็นพัดผ่านก็พลันเงียบสงบลง ท้องฟ้าก็เริ่มมืดครึ้ม สัญญาณธรรมชาติบ่งบอกว่ามีบางอย่างผิดปกติจากธรรมชาติโดยทั่วไป ราวกับมีอำนาจลึกลับดลบันดาลให้เกิดขึ้น แต่พรานขอนกลับไม่รู้สึกหวาดกลัว ความตั้งใจของเขามุ่งมั่นเกินกว่าจะหยุดตามรอยเสือตัวนั้น แม้จะเป็นการเสี่ยงต่อชีวิต เขาต้องการเห็นจุดจบของเสือร้ายตัวนี้ และแก้แค้นในสิ่งที่มันทำกับเขาไว้ ระหว่างที่เขาแกะรอยมาเรื่อยๆและเส้นทางเริ่มเป็นป่ารกทึบทันใดนั้นเองพรานขอนได้ยินเสียงคำรามโฮกดังกึกก้องจากเบื้องหน้า ราวกับว่ามัจจุราชร้ายกำลังเชื้อเชิญเขาให้ไปประจันหน้ากันกับมัน เสียงนั้นทำให้หัวใจของเขาเต้นแรง เขากระชับปืนลูกซองในมือแน่นและค่อยๆเดินย่องตามเสียงคำรามนั้นเข้าไป ใกล้ที่มาของเสียงคำราม ที่ดังเป็นระยะ นอกจากจะคอยเงี่ยหูฟังเสียงของไอ้ลายตัวนั้นแล้ว เขายังคงฟังเสียงรอบข้างด้วยเพราะว่า ไอ้วายร้ายตัวนั้นมันอาจจะซุ่มซ่อนอยู่ณที่ใดที่หนึ่งในบริเวณนี้ จนกระทั่งเขาเดินพ้นเขตป่าทึบช่วงนั้นออกมาเจอกับป่าโปร่ง เขาก็เห็นเสือสมิงหน้าบากยืนจังก้าอยู่กลางลานดินที่ล้อมด้วยเศษซากโครงกระดูกของมนุษย์และสัตว์ ตรงนี้เองกระมังที่ไอเสือตัวนี้มันลากเหยื่อมากิน และตอนนี้เสือตัวนั้นจ้องมองมาทางพรานขอนด้วยสายตาอาฆาต ราวกับจะกินเลือดกินเนื้อ แววตาของมันที่จ้องพรานขอนบางครั้งดูคล้ายกับเสือและบางครั้งก็ดูคล้ายกับคน มันคำรามอีกครั้งเสียงดังสนั่น พรานขอนจ้องมองมันด้วยสายตาปนไปด้วยความแค้นที่สุมอก ก็ยกปืนขึ้นเตรียมยิง มึงกับกูต้องได้รู้ผลกันวันนี้แหละไอ้เสือระยำ พรานขอนพูดเสียงดังออกมาด้วยความแค้นที่เต็มหัวใจ เสือสมิงหน้าบากค่อยๆก้าวเข้าหาพรานขอน สายตามันจ้องเขม็งไม่ละสายตา พรานขอนเองก็พร้อมเผชิญหน้าเขาเล็งปืนลูกซองไปที่มันหวังจะลั่นไกให้ตรงก้านคอของมัน แต่ในขณะที่เขากำลังจะยิงเสือสมิงหน้าบาก กลับกระโจนพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว พรานขอนเอี้ยวตัวหลบแต่ทว่าช้ากว่าเสือร้ายไปนิดนึงเขาจึงโดนกรงเล็บของมันตะปบเข้าที่หัวไหล่จนล้มกลิ้งปืนกระเด็นหลุดมือ ด้วยความแค้นที่มีมากมายทำให้พรานขอนไม่สนใจบาดแผลที่ได้รับเลยแม้แต่น้อย เขาพลิกตัวขึ้นได้ก็ชักมีดอาคมออกมาจากฝักที่เอวขึ้นตั้งท่ารอ ด้านฝ่ายไอ้เสือร้ายมันขู่คำรามแยกเขี้ยวอย่างได้ใจและพุ่งเข้าหาพรานขอนอีกครั้งหมายจะปลิดชีพ ทว่าครั้งนี้พรานขอนที่ตั้งท่ารอจังหวะมันอยู่แล้ว เมื่อระยะมันเข้ามาใกล้เขาใช้มีดอาคมในมือฟันไปที่หน้าของมันตรงรอยแผลเก่าผ่ากลางหน้ามันอย่างจัง แผลเก่าถูกเปิดออกมันคำรามออกมาด้วยความเจ็บปวด พรานขอนใช้โอกาสนี้หยิบปืนลูกซองที่บรรจุกระสุนอาคมเล็งไปที่มันอีกครั้ง เสือสมิงหน้าบากไม่ได้ยอมแพ้ง่ายๆมันคำรามก้องและกระโจนเข้าหาพรานขอนอีกครั้ง คราวนี้มันเร็วกว่าครั้งก่อน พรานขอนยิงสวนแต่ทว่ากระสุนไม่โดนจุดสำคัญที่หมายไว้ ร่างอันใหญ่ยักษ์ของไอ้เสือร้ายยังคงพุ่งตรงเข้ามา พรานขอนยกปืนขึ้นมาอย่างรวดเร็วด้วยแรงกระแทกจากเสือร้ายทำให้เขาล้มกลิ้งไปกับพื้น ปืนหลุดจากมือของเขาและกระเด็นไปไกลพอสมควร เสือร้ายไม่ยอมให้พรานขอนได้จังหวะไปคว้าปืน มันตั้งท่าได้ก็หันกลับมาหมายจะฝังคมเขี้ยวเข้าที่ก้านคอของพรานขอน เขาจึงยกแขนขึ้นรับคมเขี้ยวของมันเอาไว้แทนโอ้ ครั้งนี้เขาร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด แล่นจากแขนเข้าสู่โสตประสาท พรานขอนเริ่มตระหนักว่าเขาเสียเปรียบไอ้สมิงร้ายเสียแล้ว แต่อย่างไรเสียเขาไม่มีทางยอมแพ้มันเด็ดขาดเขากัดฟันทนความเจ็บปวด เอื้อมมืออีกข้างชักเอามีดอาคมออกมารีบใช้มีดอาคมแทงไปที่สีข้างของไอ้เสือสมิงซ้ำๆไปหลายครั้งมันสะดุ้งสุดตัวปล่อยคมเขี้ยวที่งับแขนของพรานขอนและถอยออกไปยืนร้องคำรามโหกโหกด้วยความเจ็บปวดและยืนเซ พรานขอนพยายามคลานไปหยิบปืนที่ตกอยู่แต่เสือสมิงเองก็ไม่ยอมให้เขาไปคว้าปืนมาได้ มันหอบร่างที่โชกไปด้วยเลือดพุ่งเข้ามาอีกครั้งและใช้กรงเล็บขนาดใหญ่ตะปบไปที่ขาของพรานขอน โอ้ เขาร้องขึ้นสุดเสียงมองไปที่ขาก็เห็นแผลฉกรรจ์เลือดไหลออกมาเป็นทางแต่พรานขอนก็ยังกัดฟันสู้สุดใจ เขาใช้แรงที่เหลืออยู่คว้าจับที่ขาของไอ้เสือสมิงโดยไม่สนใจว่ามันจะกัดฝังคมเขี้ยวเข้าที่ร่างของเขาหรือไม่ และอย่างเมื่อใครก็ตามที่ตกอยู่ในสถานการณ์นั้น มันย่อมทำได้ทุกอย่างโดยไม่สนใจว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป เพียงแต่ต้องทำอย่างไรให้รอดพ้นจากเงื้อมมือมัจจุราชให้ได้เท่านั้น เขาฮึดสุดแรงใช้มีดอาคมแทงไปที่คอของมันในขณะที่มันกำลังจะอ้าปากเข้ามางับคอหอยของเขาสองสามครั้ง เสียงคำรามดังขึ้นอีกครั้งแต่ครั้งนี้เสียงนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและอ่อนแรง มันถอยเซไปด้านข้างทำท่าจะล้มแหลมิล้มแหลพรานขอนอาศัยจังหวะนั้นรีบคลานไปคว้าปืน ในที่สุดพรานขอนก็สามารถคว้าปืนลูกซองได้เขากระชากลูกเลื่อนดันลูกกระสุนลูกซองอาคมเข้ารังเพลิงอีกครั้ง และเล็งไปที่เสือสมิงที่บัดนี้เริ่มอ่อนแรง พลานขอนยกปืนขึ้นประทับบ่าด้วยอาการสั่นเทาเพราะความเจ็บปวดเลือดไหลชโลมไปทั่วลำแขน ในที่สุดเขาก็กดลั่นไกส่งกระสุนออกไป เสียงปืนแผดคำรามลั่นดังสนั่นป่ากระสุนอาคมพุ่งเข้ากลางแสกหน้าของเสือสมิงหน้าบากร่างมันสถานเฮือกไม่ทันที่จะได้ร้องออกมาด้วยซ้ำเนื่องจากกะโหลกส่วนหนึ่งของมันหายไปครึ่ง เพราะอำนาจแรงประทะของกระสุนปืน ก่อนจะล้มลงกับพื้น พรานขอนวางมือจากปืนแล้วทรุดลงนั่งคุกเข่าลงกับพื้นหอบหายใจด้วยความเหนื่อยล้า อึดใจใหญ่ทีเดียวกว่าที่เขาจะรวบรวมกำลังลุกขึ้นได้แล้วเดินถือปืนเข้าไปดูใกล้ๆเพื่อแน่ใจว่าเสือสมิงหน้าบากสิ้นลมหายใจแล้ว ร่างของเสือสมิงนอนนิ่งกลางลานดินตรงนั้นในสภาพหัวแหว่งไปครึ่ง ประกายตาของพรานขอนเปล่งออกมาด้วยความดีใจ พรานขอนถอนหายใจออกมาก่อนจะนั่งลงข้างๆร่างของเสือสมิง สีหน้าที่ปนไปด้วยความอ่อนล้าแต่ในใจเขานั้นเต็มไปด้วยความภูมิใจ หลังจากที่ได้ล้างแค้นให้กับคำสร้อยผู้เป็นเมียและลูกบ้านที่ต้องเสียชีวิตจากน้ำมือของไอ้สมิงร้ายตนนี้ พี่ทำสำเร็จแล้วคำสร้อยพี่จัดการมันได้แล้ว พรานขอนพึมพำด้วยน้ำเสียงอ่อนล้าก่อนจะล้มลงข้างๆร่างของเสือสมิงแล้วหลับตาปล่อยให้สายลมเย็นพัดผ่านมาเบาๆนำพากลิ่นหอมของป่าเข้ามาปะทะจมูกก่อนที่ตาทั้งคู่จะค่อยๆหรี่ลง ขอได้รับความขอบคุณจากอุทัยทิพย์ channel ก่อนจากกันขอให้ทุกท่านพบแต่ความดีมีแต่ความสุขตลอดไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ